นี่ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำชุดคอมใหม่ที่ผมกำลังจะเปลี่ยนไปใช้หลังประมาณช่วงปลายเดือนนี้นะครับ อันนี้ฮะผมได้ ซี พี ยู มาแล้วนะครับ เป็น Intel Core Ultra สองร้อย นะครับ ก็จะเป็นตัว สองแปดห้า เค กับ Intel Core Ultra ห้า สองสี่ห้า เค นะครับ โดยที่ผมจะเอาไอ้ตัว Ultra เก้า เนี่ยยัดไว้ในคอมที่ผมใช้งานหลักนะครับ ได้ ซี พี ยู จากทาง Intel นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดที่ผมใช้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ROG Maximus Z แปดเก้าศูนย์ Extreme นะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกใช้เพราะว่าเป็นเมนบอร์ดที่มันมันมันสุดที่สุดของแบรนด์ ROG แล้วนะครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าเวลาเราเป็นนักทดสอบเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวที่มันมีฟีเจอร์เยอะที่สุดใช่ไหมว่าเราจะได้แบบมีอะไร test เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาอ้างไงครับว่ามันไม่รองรับนู่นนี่นะครับ พอได้บอร์ดตัวท็อปมาก็จะได้ใส่สุดให้มันทุกทางไปเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะครับที่ส่งมาให้เราใช้นะครับ และผมจะไม่คืนบอร์ดตัวนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในเนี่ยไอ้บอร์ด High End ตัวนี้มีอะไรบ้าง จะว่าไปแล้ว Unbox ซี พี ยู คงไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็มีแค่ ซี พี ยู อะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้บอร์ดระดับบนสุดๆของแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ นี่แหละครับความรู้สึกแรกของเราที่ได้จับบอร์ดตัวนี้นะครับ โอ้โหนี่ผมไม่เคยเจอกล่องเมนบอร์ดอะไรที่มันหนักขนาดนี้มาก่อนนี่คือยก สอง มือยังแบบ คือมันหนักประมาณ gaming โน้ตบุ๊กระดับเทพรวมๆกัน สาม เครื่องได้ฮะเพราะอะไรเพราะว่าอย่างแรกนะครับ ROG ฮะในเมื่อมันเป็น segment ที่บนที่สุดของแบรนด์นี้นะครับเขาก็จะต้องให้อะไรที่มันแบบดูอลังการมาสักหน่อยนะครับ แม้กระทั่ง unboxing experience นะครับมันก็ต้องดีกว่าบอร์ดทั่วไปนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวหยิบตัวบอร์ดออกมาก่อนขอดูว่ามันหนักอะไร โอ้โห นี่คือบอร์ดนะครับ น้ำหนักน่าจะแบบสามส่วนสี่ของกล่องไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอื่นภายในมีอะไรอีกบ้างนะครับ ไอ้พวกบอร์ดระดับท็อปๆเนี่ยผมชอบ unbox นะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบมีอะไรให้มาอีกว่าราคาขนาดนี้มันจะธรรมดาก็คงไม่ได้มั้ง ก็จะมีไอ้พวกตัวยึดพัดลมอะไรต่างๆให้มา แล้วก็อันนี้อันนี้คือคือคือที่เปิดขวดอะฮะ <laughs> ที่เปิดขวดของ ROG อะครับ แล้วมันแบบโคตรหนักเลยคุณไม่ควรจะพกพานะครับ อันนี้มันหนักน่าจะประมาณแก้วหนึ่งใบได้นะครับ คุณไปปาหัวคนเนี่ยหัวคนแตกได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาฮะในกล่องนี้มีอะไรอีกนะครับ โอ้ ยังมีคู่มือมานะครับ ในขณะที่บางบอร์ดเนี่ยเขาไม่ได้คู่มือมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น layout ใหม่ของคู่มือที่ดูแล้ว user friendly มากขึ้น เพราะว่าเขาบอก label มาเลยนะว่าไอ้ตรงไหนเนี่ยมันคืออะไร ถ้าใครแบบขี้เกียจนะครับ ก็ไม่ต้องมาเปิดหาแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็ดีฮะ ประหยัดกระดาษด้วยจะได้ไม่ต้องแบบว่าพิมพ์อะไรมาเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไอเนื้อกระดาษของบอร์ดระดับบนกับระดับล่างเนี่ยฮะ มันก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับ ต้นทุนมันถึงมาเพิ่มตรงนี้แหละฮะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ นี่สติกเกอร์ของทาง ROG ฮะ เสร็จแล้วนอกจากนั้นครับ ก็ภายในมีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมว่า unbox กันยาวอะฮะ ก็จะเป็นพวกสายต่อพ่วงอะไรทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลม อาร์ จี บี หรือว่าโอ้แม้กระทั่งไอตัว Controller สาย เอ อาร์ จี บี ทั้งหลายนะครับมันยังดูดีดูหนามากกว่าของปกติพอสมควรนะครับเอาพวกสายต่อทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เอาจริงไม่ต้องดูก็ได้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ต่อเสริมมาจากบอร์ดเดี๋ยวค่อยไปดูที่ตัวบอร์ดอีกทีจะดีกว่านะครับก็ทุกสายนะครับเท่าที่คุณเห็นเนี่ยก็มันจะมีคุณภาพกว่าของบอร์ดทั่วไปนะครับแม้กระทั่งสาย SATA ที่ให้มาเนี่ยมันยังเป็นสายผ้าถักเลยเหมือนเวลาคุณซื้อไอ้สาย ยู เอส บี ซี ราคาแพงๆเนี่ยวัสดุเดียวกันนะครับจำเป็นไหมมันอาจจะไม่จำเป็นนะครับแต่ว่า ROG Z แปดเก้าศูนย์ Extreme นะครับมันเป็นตัวท็อปที่สุดนะครับก็เลยจำเป็นนะครับถ้าไม่ให้มาก็อาจจะดูไม่สมราคานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูช่องต่อไปครับว่ามีอะไรอีกนะฮะนี่เลยไอ้นี่ฮะมันคือสล็อตอะไรเนี่ยมันสำหรับใส่ เอส เอส ดี บนช่องแรมของเขานะครับไอตัว ดิม ทู เนี่ยบางทีถ้าคุณแบบใช้ System ที่ High End มากแล้วไอช่อง เอส เอส ดี เนี่ยมันใส่ไม่พอนะครับไอ้ DIMM เอ็ม ดอท ทู นะครับมันก็จะเป็นทางเลือกให้คุณสามารถใส่ เอส เอส ดี เพิ่มเติมตรงบริเวณนี้เข้าไปได้แล้วก็วางอยู่ข้างสล็อตแรมนะครับอันนี้เป็นสล็อต ดิม ทู ที่ดูดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับเมนบอร์ดจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละ gen มันก็คงไม่รู้จะอัพพัฒนาอะไรขึ้นไปได้มากมั้งยกเว้นพวก chipset เนี่ยเขาก็เลยไปใส่ไอ้พวกนี้ให้วัสดุหรือว่า accessory รอบข้างเนี่ยมันดูดีขึ้นแทนนะครับซึ่งตัวนี้ หนักมากนะครับหนักกว่าแรมสี่แถวรวมกันอีกและนี่ก็แค่เป็นตัวโมดูลเปล่าๆเนี่ยยังไม่ใส่ เอส เอส ดี เข้าไปนะครับเพราะว่าไอ้ตัว sink ของเขาเนี่ยดูความหนาเอาเองแล้วกันนะครับมันหนามากๆนะฮะแค่ sink เฉยๆนะต่อมาครับอันนี้ก็เป็นบัตรเอ่อ serial สักอย่างของ ROG น่าจะไป redeem ของได้มั้งแล้วก็มีอันนี้ครับเป็น ยู เอส บี Thumb Drive นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเขาใช้แล้วนะครับ ซี ดี ROM นะฮะคุณสามารถเอาไปใช้อย่างอื่นก็ได้แต่ว่าขนาดคืออะไรไม่แน่ใจนะครับต่อมาไม้แคะหูนะครับไม่ใช่นะอันนี้คือไขควงนะครับเป็นไขควงอย่างดีสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับก็เป็นเหมือนไอ้พวกยี่ห้อดังๆที่คุณซื้อผ่านเน็ตนะฮะพูดง่ายๆว่าเวลาคุณไขเนี่ยแล้วคุณบิดเนี่ยมันสามารถบิดได้เพราะด้านหลังเนี่ยมันหมุนได้เลยแล้วก็ตัวงานของเขาเนี่ยเป็นเหมือนอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เลยนะคุณภาพต่างๆนี่ถือว่าจัดเต็มมาดีมากๆนะครับก็เป็นของพรีเมียมอีกหนึ่งอย่างนะฮะภายใต้นี้มีอะไรอีกไหมอ๋อมีอีกนะครับตายแล้วโต๊ะผมนี่ ไม่มีที่วางอะไรละอ๋อมีสติ๊กเกอร์ สาม เอ็ม ROG นะครับมีพวก Thermal Pad นะครับเอาไว้ใช้งานกับพวก เอส เอส ดี อะไรอย่างนี้แล้วทุกตัวเนี่ยมีคุณภาพดูดีหมดเลยนะครับเขียนมาให้อย่างดีมีมากี่อันเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยอืมแล้วก็มีไอตัว jumper อะไรต่างๆก็พูดง่ายๆครับว่าผมก็ไม่รู้จะ unbox อะไรแล้วครับไอพวกนี้มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแม้กระทั่งไอ้จุกยางเล็กๆเนี่ยคุณก็ใส่ เอ็ม ดอท ทู rubber เนี่ยไว้รองตัว เอ็ม ดอท ทู เนี่ยคุณใส่ถุงแยกมาอย่างเงี้ยครับนี่คือ packaging แบบว่าโคตรพรีเมียมอย่างแท้จริงนะครับแต่ก็ไม่โคตรรักโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจะว่าไปแล้วเรามีเงินเราจะรักโลกทำไมใช่ไหมฮะอันนี้คือคอนเซปต์ของเออนะ Product High End หลายๆอย่างนะครับนอกนั้นครับอันนี้ยังมีเสา Wi-Fi มาให้นะครับอันนี้ ผมก็แอบผิดหวังนิดนึงนะ เพราะว่าไอตัวเสา Wi-Fi ของบอร์ดตัวอื่นที่เป็นสไตล์ ROG เนี่ยมันก็มาประมาณนี้ตัวนี้ท็อปที่สุดจะไม่ให้มันดูดีกว่าชาวบ้านก็สักหน่อยเหรอ แต่ตัวธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดหรอกครับ มันก็คุณภาพดีทุกตัวอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าด้วยความที่เราจ่ายไอ้บอร์ดราคาระดับนี้ฮะ มันก็เลยควรจะหวังอะไรที่มันดีกว่าชาวบ้านเขาทุกอย่างใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องพูดอย่างนี้อีกกี่รอบนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมรีวิวไอ้บอร์ดที่มัน high-end เนี่ยผมจะพูดว่านี่คือบอร์ดที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดที่ผมเคยจับมานะครับ และวันนี้ผมก็จะพูดอีกนะครับ เพราะว่ามันหนักขึ้นกว่าไอ้ตัวที่หนักที่สุดที่ผมเคยจับไปรอบที่แล้วอีกนะครับ ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่หนักที่สุดที่ผมเคยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงที่คุณเห็นสีดำๆทั้งหมดเนี่ย มันคือโลหะหมดเลยนะครับ มันไม่มีชิ้นส่วนพลาสติกอะไรนะ คือไม่โลหะก็กระจกครับ บอร์ดตัวนี้มันมีอยู่ สอง อย่างนะครับ และแค่นั้นไม่พอนะครับ และด้านหลังนะครับก็จะมีสวรรค์ของนักรีวิวอยู่นะครับทำไมผมถึงพูดว่าเป็นสวรรค์ของนักรีวิว เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณเคยรีวิวเมนบอร์ดคุณจับอยู่ท่านี้คุณจะต้องได้เลือดได้แผลถลอกทุกครั้งถ้าคุณไม่ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าไอ้พวกลายบัดกรีเนี่ยมันคมนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันให้มาผมก็เลยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะโดนบาดแต่ก็ประโยชน์สำหรับคนใช้งานทั่วไปก็จะเป็นการป้องกันไอ้พวกกาวลงเคสหรือว่าสมมติมีอะไรโดนระหว่างเคสกับบอร์ดเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายได้ ตรงนี้ก็ป้องกันมาแล้วนะครับ แล้วมีการสกรีนโลโก้ ROG ต่างๆมาอย่างสวยงามด้วยเช่นกันนะครับ วัสดุของไอ้ตัว backplate เองนะครับ ความหนาเนี่ยมันหนาพอๆกับ panel ของเคสราคามัน สามพัน อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เหล็กบางๆนะบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหน้าฮะโอ้โหหนักจริง นี่คือแบบ ปิดมาทุกส่วนแล้วเมนบอร์ดเนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่สามารถอัปเกรดอะไรให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆหรอกครับ แต่ว่าผมก็ชอบรีวิวนะเพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้เห็นไงว่าในเมื่ออุปกรณ์เมนบอร์ดเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในแพลตฟอร์มขนาด เอ ที เอ็กซ์ อะไรต่างๆ หรือว่า อี เอ ที เอ็กซ์ แบบเดิมนะครับ แต่ว่าเขาทำยังไงให้มันสวยงามขึ้น ผมชอบตรงนี้แหละฮะ ตัวนี้ก็สามารถทำสวยขึ้นได้อีกเช่นกันนะครับ โดยที่คำว่า Extreme โดดเด่นอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดนะครับ และมันไม่ใช่โลหะแบบเหมือนโลหะทั่วๆไปนะครับ มันเป็นโลหะที่คุณจับแล้วคุณรู้สึกว่านี่มันเหล็กตันนี่หว่า มันเป็นโลหะที่แบบกดบีบแล้วไม่มีส่วนไหน มันยุบเข้าไปเลยนะครับ ไอ้ผิวโลหะตรงบริเวณนี้ฮะ มันเป็นโลหะแบบว่ายิงทรายมาด้วย และเป็นการยิงทรายแบบที่มีคุณภาพนะครับ บอร์ดพวกนี้ถ้าไม่เคยจับตัวจริงจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าราคาแพงมันไปแพงที่ตรงไหน ถ้าคุณเคยจับตัวจริงเนี่ย คุณก็จะเข้าใจนะครับว่าเออ นี่แหละ มันแพงตรงนี้แหละฮะ แต่ว่าถามว่าจำเป็นไหม มันก็คงไม่ได้จำเป็นหรอกครับ เพียงแค่ว่าถ้าคุณต้องการจะไปสุดสายเนี่ย ไอ้แบบเนี้ยมันก็มีตัวเลือกตลาดให้คุณซื้อได้อยู่นะครับ ซ็อกเก็ตนะครับ อันนี้คือ แอล จี เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า Intel ฮะเขาเปลี่ยนเป็น แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง แล้วนะครับ ดูด้วยตาเปล่ามันก็ไม่แตกต่างกันหรอกครับ เพราะว่าขนาดอะไรต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับ ซ็อกเก็ตภายในอันนี้ผมไม่รู้นะว่าตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้หมดหรือเปล่า แต่ว่าแม้กระทั่งไอ้เนี่ย ไอ้ขาง้างของตัว Socket ซี พี ยู เนี่ยมันยังดูดีกว่าบอร์ดทั่วๆไปเลยนะครับ มันเป็นโครเมียมมีกันรมดำแล้วแบบเป็นวัสดุที่หนา มันไม่ใช่ไอ้เส้นลวดทั่วๆไปที่คุณเห็นกันนะครับ ไม่รู้นะว่ารุ่นใหม่ๆเป็นอย่างนี้หมดหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นก็ว่าให้ดูนะครับ ภายในฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเออมันขา pin มันแตกต่างกับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ยังไงนะ แต่ว่าจากที่มองมันก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โอ้แป๊บนึงไอ้นี้ยังแข็งเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนภาคจ่ายไฟกันต่อครับ ภาคจ่ายไฟรอบๆตัว ซี พี ยู นะครับ ยี่สิบสี่ เฟส บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสอง นะครับ อันนี้ที่ผมพูดบวกเนี่ยหมายความว่ายังไงก็มันจะเป็นขนาดของตัวแอมที่มันแตกต่างกันนะครับ โดยที่คุณสามารถเข้าดูได้ในหน้าเว็บไซต์นะครับ แต่อันนี้ผมก็แอบกลัวเหมือนกันนะ ไหนว่า Intel ตัวใหม่ Core Ultra สองร้อย มันจะประหยัดไฟมากขึ้น มันจะกินไฟน้อยลงเมื่อเทียบกับไอตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ไม่ใช่เหรอ แต่ภาคจ่ายไฟกูเนี่ย ยี่สิบสี่ บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสอง เนี่ย มัน มัน มันอลังการขนาดนี้แสดงว่า ซี พี ยู อาจจะไม่ได้กินไฟน้อยอย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ แต่ก็นะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ดที่ออกแบบมาเป็นตัวบนไง มันก็ออกแบบมาสำหรับการ overclock ระดับมหาโหดเล่น แอล เอ็น ทู อะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันอาจใช้งานไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นบอร์ดเทพไงก็เลยให้มาแบบนี้นะครับ ด้านบนฮะมีช่องเสียบ แปด pin สอง หัวนะครับ เป็น Pro Cool ที่อัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าจะอัปเกรดอะไรได้นะครับ แต่พอมาจับแล้วเนี่ยเออแม่งแข็งกว่า gen ก่อนหน้า เวลาคุณกดเข้าไปเนี่ยไอ้พวกสล็อตพวกเนี้ยมันแข็งมากนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวขาภายในเนี่ยมันจะดูแน่นเป็นแบบเป็นแท่งจริงๆนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นบอร์ดทั่วไปมันอาจจะเป็นแบบพวกทองแดงพับอะไรเงี้ย เวลาคุณใช้งานการจ่ายไฟสูงเนี่ยอาจจะเกิดการ spark การ arc ได้ ถ้าเป็นพวกบอร์ดระดับแพงๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะดีแม้กระทั่งไอ้ช่องที่คุณเสียบไฟเลย เพราะว่าป้องกันในเรื่องความร้อนหัวละลายนั่นเอง รอบๆของตัว Socket ซี พี ยู เนี่ยมันก็จะมี Heat Sink ไอ้ภาคจ่ายไฟที่ดูแล้วอลังการจัดเต็มมากนะครับ เป็นโลหะแบบตันๆแข็งๆเลยอ่ะ เวลามาเคาะเนี่ยคือแบบรู้เลยว่าแน่นมากนะครับ และพวกบอร์ดแพงๆเนี่ยมันมีของดีแต่ไม่ต้องโชว์เสมอไปนะครับ เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆคุณจะเห็นว่าภายในเนี่ยมันมี heat pipe ไม่ใช่แค่เส้นเดียวนะครับ เป็นสองเส้นนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย ซึ่งต้องมองเนี่ยถึงจะเห็นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับมันอลังการจัดเต็มมากนะครับ ส่วนตรงเนี้ยไอเนี้ยมันไม่ใช่ลายนะครับ มันเป็นสกอตเทปนะครับทำไมต้องแปะสกอตเทปมาเดี๋ยวผมลอกให้ดูก่อนนะครับ ลอกมาเสร็จแล้ว ภายใต้นี้ฮะมันมีจออยู่ ห้า นิ้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจอมันต้องอยู่บนเคสใช่ไหมนั้นก็ถือว่าอลังการแล้วไม่พอนะครับ เดี๋ยวนี้จอต้องมาอยู่บนบอร์ดด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ขอเปิดให้ดูนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงวันเปิดตัวที่แบบสามารถ power เครื่องนี้เปิดขึ้นมาได้ผมก็เลยไม่รู้นะครับ ว่าเขาอนุญาตให้ผมเปิดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปดูตอนรีวิวเต็มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคทำไมต้องมีสกอตเทปล็อกมา เพราะเนี่ยคุณสามารถสไลด์จอมาตรงบริเวณนี้ได้ด้วยครับทำไมต้องสไลด์เพราะว่าบางทีเนี่ยคุณใส่ไว้ในเคสใช่ไหมแล้วมันก็อาจจะ โดนไอ้ส่วนด้านหลังของเคสมันบังมันก็เลยแบบจอแสดงไม่เต็มดูไม่เหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายไป ก็เลยมีฟีเจอร์ให้เราสไลด์จอขยับออกมาได้ตามความต้องการตรงนี้นะครับ ขยับไปขยับมาเนี่ยแล้วแต่คุณเลยว่าตำแหน่งตรงไหนถึงจะเหมาะสม เพราะว่ามันไม่ได้มีล็อกแบบว่าตายตัวนะ ขยับเท่านี้หรือว่าเท่านี้ก็ได้เช่นกันครับ Slot Memory นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี Nitro Path นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วมันมีจุดประสงค์อะไรต้องตั้งชื่อมา แต่ว่าเขาเคลมมาว่ามันสามารถทำ bandwidth ได้ดีกว่า แล้วก็ความแข็งแรงของ slot เนี่ยมันดูดีขึ้นด้วยนะครับ เอาจริงๆไอ้ slot RAM เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจำเป็นจะต้องแข็งแรงหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายแล้วใช่ไหมไอ้ตัวแรมเนี่ยครับ แต่ตัวนี้ครับมันก็เป็นมาตรฐาน ดี ดี อาร์ ห้า ที่ความเร็วรองรับมา แปดพันแปดร้อย Mega Transfer ต่อวินาทีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมติว่าแรมคุณมันดันไหวเนี่ยในอนาคตเราอาจจะได้เห็น หมื่น Mega Transfer ต่อวินาทีก็เป็นไปได้นะครับ ไอ้ แปดพันแปดร้อย เนี่ยมันคือสเปคเริ่มต้นที่เขาบอกว่ามันรองรับณเวลานี้นะครับ ในอนาคตมันอาจจะดีขึ้นอีกก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราได้เห็น Memory Module ที่มีประสิทธิภาพระดับใกล้เคียง หมื่น ออกมาในตลาดแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ในอนาคตก็น่าจะรองรับนะครับ ส่วน bracket เหล็กของเขาเนี่ยมันจะอยู่แค่บนกับล่างเท่านั้นบริเวณด้านข้างเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นอะไรแต่อย่างใด แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่ได้จำเป็นต้องมีทุกจุดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยรอยบัดกรีต่างๆ มันก็ทำให้ไอตัวสล็อตเนี่ยดูแข็งแรงนะครับ ดูจากด้านหลังเนี่ยก็มีการบัดกรีล็อกบนล็อกกลางแล้วก็ล็อกล่างมาด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนข้างๆเนี่ยมันมีอีกหนึ่งสล็อตแรมแต่ว่ามันไม่ใช่แรมนะครับ แต่มันเป็นตัว DIMM เหมือนกัน DIMM เอ็ม ดอท ทู นั่นเองนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนสล็อตแรมแหละ แต่ว่าคือไอตัวแปลงที่ในกล่องเมื่อกี้มันเอาไว้เอา เอส เอส ดี มาใส่ในช่องตรงนี้แทนนะครับ ในกรณีที่คุณแบบไม่รู้จะเอา เอส เอส ดี ที่เหลือใส่ตรงไหนนะครับ ก็สามารถใส่เพิ่มได้อีก สอง ช่องผ่านในช่อง DIMM เอ็ม ทู ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่มาตรฐาน พี ซี ไอ ห้า นะ ยังคงเป็น พี ซี ไอ สี่ อยู่ครับ แล้วก็มาดูส่วนอื่นตรงนี้บ้างนะครับ บอกได้เลยว่าจัดเต็มนะครับ มันมีช่องสำหรับการวัด voltage อะไรด้วยเช่นเดียวกัน นั่นแปลว่าถ้าคุณอยากจะ overclock เนี่ย คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องมาโมหาจุดวัดไฟกันแล้ว มันมีมาให้ในตัวบอร์ดแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าบอร์ดพวกนี้มันเป็นบอร์ดที่ระดับคนนัก overclock จริงสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องมาหาจุดโมอะไรต่างๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ให้มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับทำให้นัก overclock เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้มี debug code แล้วก็มีไฟบอกไฟบูตอะไรต่างๆนะครับว่ามันบูตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ต้องดู debug ก็ได้ดูไฟตรงนี้แทนก็ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม start ปุ่ม flex key ที่เราแล้วแต่จะไปตั้งใช้งานเอานะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้มันเป็นอย่างที่ผมบอกไปเป็นโลหะตัน และเขามี label บอกมาหมดเลยนะครับว่าอันนี้คือ case fan water pump เอ อาร์ จี บี เอ ที เอ็กซ์ power ซึ่งตัวนี้มันจะเข้าข้างๆนั้นไม่ได้เสียบด้านบนเหมือนบอร์ดปกตินะครับ ก็จัดสายไฟได้สวยงามขึ้นนิดนึง เพราะว่าเนี่ยมันจะออกทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สิบ จี ยู เอส บี ยี่สิบ จี ตรงนี้นะครับ มี พี ดี power ในกรณีที่แบบว่าคุณอยากจะให้มัน ไปต่อหน้าเคสแล้วเคสคุณแบบชาร์จ พี ดี ให้อุปกรณ์อื่นๆได้เนี่ยคุณก็จ่ายไฟเลี้ยงให้เขาตรงบริเวณนี้เป็นช่อง แปด pin นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ห้าจี ช่อง SATA ยู เอส บี ห้าจี แฟน แล้วก็ Radiator อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับอันนี้แล้วแต่คนจะเสียบอะไรนะแต่ก็มีการบอก label มาอย่างชัดเจนบริเวณด้านบนตรงนี้ฮะโอเคพูดไปเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เหลือกันบ้างนะครับอันนี้จะมีในส่วนของช่องการ์ดจอนะครับไอช่องการ์ดจอเนี่ยแน่นอนครับว่าก็เป็นมาตรฐาน พี ซี ไอ Express ห้าจุดศูนย์ นะครับสำหรับการ์ดจอตัวใหม่ที่คิดว่าอาจจะได้ใช้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าแต่ว่าคือบอร์ดเนี่ยมันก็รองรับมาแล้วในอนาคตถ้ามันมีตัวได้ใช้ก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เป็น bracket เหล็กสองช่องเลยแล้วเหล็กตัวนี้หนาที่สุดที่ผมเคยเจอนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหนาไปอะไรขนาดนี้อันนี้การ์ดจอหนักแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่มีทางที่ไอ้ bracket พี ซี ไอ ตรงนี้จะหักแน่นอนมันคงไปหักที่ พี ซี บี การ์ดก่อนนั่นแหละครับช่องนี้มันแข็งจริงแล้วการเสียบของเขาเนี่ยฮะเวลาเสียบเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะล็อกตัวเองไปเลยนะครับทำให้คุณไม่ต้องมาคอยกดนู่นกดนี่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูไอ้ตัว sink ตรงนี้ต่อนะครับอันเนี้ยมันคือ sink ของ เอส เอส ดี นะครับที่หน้าตาดูแล้วโคตรอลังการเช่นกันนะครับวิธีการถอดนะไม่ต้องมาขันน็อตนะครับตัวบนตัวหลักเนี่ยดูนี่นะง้างตรงนี้เสร็จคุณยกออกอย่างนี้ได้เลยแล้วคุณดูความหนาดิ <laughs> หนาขนาดนี้ครับมี heat pipe ด้วยนะฮะ heat pipe ด้านในตรงนี้แล้วก็ไอตัว heat spreader ของเขาเนี่ยแปะมาบนหน้าสัมผัสที่แบบเงาวับนะครับอันนี้ไม่ต่างกับไอ้พวกที่เป็นหน้าสัมผัสของ water block หรือว่า sink ซี พี ยู เลยด้วยซ้ำนะครับอันเนี้ยมันก็ออกแบบมาใช้ไอ้พวก เอส เอส ดี พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ ที่ปล่อยความร้อนออกมาสูงนั่นแหละครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ภายในนะครับอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วสมัยก่อนเขามีแบบ Q-Latch ที่แบบว่าเอาไว้แค่หมุนๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณอยากจะย้ายไปใช้ขนาดอื่นคุณก็ต้องแบบถอดออกมาแล้วขยับย้ายขันอยู่ดีนะครับตัวนี้ไม่ต้องนะครับดูนี่นะ เนี่ยแค่คุณอยากจะใช้ดีขนาดไหนคุณก็ลากไปตรงบริเวณช่องนั้นแล้วคุณไม่ต้องแบบขันน็อตเลยนะครับแค่เอาไอ้ตัวของเขาเนี่ยดันให้มันลงล็อกก็เป็นการล็อก เอส เอส ดี คุณเข้ากับที่แล้วนะครับแต่ว่าการใส่กับตัวนี้มันยากหน่อยนะครับไม่ใช่ยากเพราะดีไซน์นะแต่ว่ายากเพราะว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆมันเต็มแล้วมือเราเข้าไปถึงจริงมันจะมีแง่งตรงนี้ครับแล้วก็มีเหมือนเป็นแบบ บาร์เอาไว้เกี่ยวอ่ะคุณก็พยายามเล็งนะครับแต่เล็งดีๆนะเพราะว่าช่องตรงนี้มันแคบมากนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไอ้ตัวแง่งตรงนี้เข้าไปปุ๊บพอเข้าไอ้ตรงบาร์ตรงนี้ได้นะครับคุณก็ล็อกตรงนี้โอ้นี่ยังเข้าไม่ถึงเลยนี่โอเคเข้าได้ละแล้วก็ล็อกตรงนี้เป็นอันจบนะฮะชุบ มาดูภายในกันบ้างนะครับว่า เอส เอส ดี เนี่ยรองรับอะไรบ้างนะครับอย่างแรกตัวบนก็ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวถอดซิงค์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถอดง่ายๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ภายในนะครับอันนี้จะเห็นว่ามีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับต้องใช้ไขควงที่เขาให้มาก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยสามารถขันออกได้เลยขันออกสี่ตัวนี้เสร็จแล้วก็ยกออกนะครับ นี่ไอตัวนี้ฮะมันทำหน้าที่เป็น heat spreader ด้วยนะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างหนา แล้วก็มีตัว thermal pad แปะมาให้แล้วครบทุกจุดเลยนะครับ ภายในครับยังมีไอ sink ตัวชิปด้านล่างที่มันหน้าตาสวยอีกนะ คือนี่ขนาดมันอยู่ข้างล่างนะ ยังต้องทำให้สวยเลยนะครับ นี่แหละฮะว่าเป็นเหตุผลที่ทำไมบอร์ดตัวนี้ถึงเป็นตัวท็อปนะครับ นี่นะครับ อันนี้หลักๆแล้วช่องหลักเนี่ยเป็น ห้าจุดศูนย์ ขนาดที่รองรับคือ สองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือจะใหญ่กว่า สองสองแปดศูนย์ ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี สองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อีกช่องตรงนี้ แล้วก็จะมี สองสองแปดศูนย์ อีก สอง ช่องตรงบริเวณนี้ โดยที่อันนึงเป็น ห้าจุดศูนย์ และอีกอันนึงจะเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ลองดู label เอานะครับว่าไหนคือไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เวลาเสียบเนี่ยก็มาไล่ดูมันจะมีเขียนอยู่ตรงบริเวณนี้ฮะ I O ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนว่ามี pre-mounted I O shield ให้มาแล้วนะครับ ราคาขนาดนี้ถ้าไม่ให้มาก็คงแย่แล้วนะฮะ โอเค อันนี้จะเห็นว่ามีปุ่ม Clear CMOS กับ BIOS Flashback นะครับ ก็แล้วแต่การใช้งานคุณว่าต้องใช้หรือเปล่า แต่ว่า Clear CMOS ผมว่าได้ใช้บ่อยแน่นอนนะครับสำหรับสาย โอ ซี นะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่ ซี พี ยู ภายในเนี่ยมันมีตัว iGPU นะถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี ห้า นะครับ ไม่ใช่ห้า กิกะบิตนะ เป็น ยู เอส บี Thunderbolt ห้า นะครับ เกิดมาไม่เคยเห็นนะ ผมเพิ่งเห็นในบอร์ดตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ นี่ให้มา สอง ช่องด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ยี่สิบ จี เป็น Type C อีก สอง ช่อง เป็น Type A สิบ จี นะครับ แล้วก็ สิบ จี เช่นกัน แต่เป็นพอร์ต แลน สิบ จี นะครับ อันนี้พอร์ต แลน เป็นของทาง Marvel Action นะครับ สิบ จี แล้วก็มีอีกอันนึงเป็นของ Intel นะครับ สองจุดห้า จี อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี สิบ กิกะบิต อีก สาม ช่อง แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด ตรงบริเวณนี้ ซึ่งเสาสมัยใหม่เนี่ยไม่ต้องมาบิดนะ แค่แบบว่าดึงเข้าดึงออกเป็นจุกได้เลยนะครับ มันดีกว่ายังไงสมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครเคยใช้น่าพอเข้าใจนะครับ บิดกันจนไอชิวสายมันหลุดนั่นแหละครับ ตรงนี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น Audio Out นะครับ พร้อม เอส พี ดี ไอ เอฟ นะครับ จะเห็นว่ามี Line Out Mic In เป็นแจ็คทองนะครับ อันนี้บางคนจะมองว่าเออแล้วไออีก สาม ช่องที่เหลือเนี่ยมันไปไหน ก็สมัยนี้ด้วยความที่เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว หรือว่าถ้าใช้ก็เป็น ยู เอส บี แดกภายนอกแทนนะครับ ก็เลยมาแบบนี้แหละน่าเพียงพอแล้วฮะส่วนชิปเสียงที่ขับออกมาจากไอช่อง I O ตรงนี้ครับ มันก็เป็นเทคโนโลยีของ Supreme เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมาโชว์นะว่า Audio Grade Capacitor อะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ควรจะจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เอ แอล ซี สี่ศูนย์แปดสอง นะครับ ภายในมี แดก เป็น อี เอส เก้าสองหนึ่งเก้า ของ อี เอส เอส เป็น Quad ดี เอ ซี ด้วยเช่นกันนะครับ Signal to Noise Ratio เนี่ยจัดเต็มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี บี นะครับ แล้วก็เอ่อ support ของเขานะ รองรับที่ สามสิบสอง บิต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ออก Front Panel ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ถือว่าจัดเต็มมากฮะสุดขนาดนี้ที่ผมว่าไปเนี่ยราคามันจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับ ผมบอกให้เลยนะฮะตัวนี้น่าตกใจมากนะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อีก หนึ่งร้อยสี่หมื่น นั่นเองนะครับ ก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่คือราคาของเมนบอร์ดสมัยนี้นะครับ แต่ก็นะ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ มันก็แพงแล้ว แซด แปดเก้าศูนย์ มันแพงกว่า แต่ถ้าเป็น แซด แปดเก้าศูนย์ ตัวท็อปจากแบรนด์ระดับบนอย่าง อาร์ โอ จี มันก็ต้อง สี่หมื่น บาทอย่างนี้เนี่ยนะครับคุ้มไม่คุ้มอันนี้ก็คงจะตอบได้เลยนะครับว่าสำหรับคนทั่วไปมันไม่คุ้มแน่นอนนะครับแต่ว่าไอ้พวก Product สาย High End เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเขาไม่ได้เน้นความคุ้มค่าไอ้จุดคุ้มค่าเนี่ยมันอาจจะอยู่แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่พอเกินไปจากนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เน้นความสุดเป็นความ High End กันไปแทนแล้วนะครับซึ่งถ้าคุณอยากได้ความสุดเนี่ยบอร์ดตัวนี้ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนเพราะว่ามันให้มาครบทุกอย่างเป็นความสุดของ อาร์ โอ จี ในเจนของ แซด แปดเก้าศูนย์ แล้วนั่นเองครับแต่ว่าพอใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงผมบอกตรงนะแม้กระทั่งผมเองนะครับเป็นคนทดสอบเนี่ยผมก็ไม่น่าใช้ประสิทธิภาพของมันได้เต็มที่นะครับเพราะเป็นบอร์ดที่ออกแบบมาสำหรับการล่าสถิติโลกในด้านการ overclock อะไรต่างๆจริงหรือว่าถ้าคุณไปใส่ในเคสเนี่ยมันก็มีด้านความสวยงาม connectivity ต่างๆที่จัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างที่เทคโนโลยีของปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า รองรับเนี่ยจะอยู่ในบอร์ดตัวนี้ฮะ